ช่วงเกมเกรียน
สู้ไม่สู้ ว้าวนะครับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับกับช่วงเกมเกรียน
วันนี้
เพื่อต้อนรับหนุ่มหน้าใส
ครับ
วันนี้นะครับเราเลยจัดเกมแบบโอ้โหจัดเต็มให้เลย
ชื่อเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าที่เองข้าไม่ว่า
อ่าฮะ
ที่ข้าเองอย่าโวย นี่คือชื่อเกมของเราในวันนี้ วิธีการเล่นก็คือ ทำความเข้าใจก่อนง่ายๆจะมีการปิดเนี่ยปิดตากัน4 คนเลยปึ้ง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 
โอเค
แล้วจะมีคนหนึ่งที่แอบเปิดตามาแกล้งเพื่อน
อ่า
และคนที่ถูกแกล้งอ่ะคนหนึ่งอ่ะจะต้องทายให้ถูกว่าใครเป็นคนมาแกล้งเรา
อ๋อ
นึกออกไหมสมมุติเราทายแล้วโอปอแกล้งปึ้ง
เฮ้ย
เอาเรื่องติกมาฐานเอา ปุ๊บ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 แล้วโอปอเนี่ยจะต้องเฉลยว่าโอปอเนี่ยเป็นคนแกล้งหรือเป็นคนไม่ได้แกล้ง
อ่า อ่าฮะ
ถ้าโอปอเป็นคนแกล้งก็ถือว่าเจ้ากันไป
อ่า
แต่ถ้าโอปอไม่ได้แกล้ง
อ่า
ก็คือเท่ากับว่าอีกคนที่โดนแกล้งมันทายผิด
ต้องโดนเอาคืน
มันต้องโดนจากพระอบ
อ่า
นรกของเรา
เอ้ย
นั่นเองเราจะเล่นกันทั้งหมด2ตา
อ่าฮะ
พิธีกร3คนเนี่ย1 2 3เราเนี่ยเราจะจับสลากกันในนี้
อ่าฮะ อ่า
จะบอกอยู่ว่าใครจะเป็นคนแกล้งตาไหนคุณผู้ชมอาจจะคิดว่า